เซนครับ Official
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องราฟาเอลแล้วก็พี่แซม
ราเฟลแล้วก็ไม่ได้แต่โคนเองนะครับ
ไซโคนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะมาเอาของในโลกนี้มาสร้างอาวุธเทพๆใน Minecraft นั่นเองนะครับ
เฮ้ย ไอ้ยา
ใช่แล้ว
ทำได้ปะเนี่ย
ฮะ
เอาวันนี้หมายถึงธนูใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ ธนูนั่นเองนะคะ
ใช่ ทำธนูไหมครับคือ
ซึ่งธนูมันไม่ธรรมดา
เอาทุกอย่างมาทำ เอาทุกอย่างมาทำเป็นธนูได้เลยอะ
ใช่แล้วค่ะทุกคนรู้สึกตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ
ครับก่อนที่เราใช้ ที่จากเขาก่อนที่เราเอาดาบใช่ไหม
ใช่ ครั้งที่แล้วเราเอาดาบ มีรองเท้าแล้วก็หมวก แล้วรอบนี้ก็จะเป็นธนูนะคะ
ใช่ ครับผม
โอเค
มา ก็อย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
ใช่แล้ว ก่อนจะไปดูคลิปก็อย่าลืมไปกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะ
subscribe ด้วยนะ
โอเค
ได้แล้วมาทุกคนเรามาดูอันแรกกันดีกว่านะครับ
ไปกัน มานะคะ ก่อนที่เราจะสร้างกล่องคราฟเนี่ย สร้างธนูใช่ไหมพี่แซม เราก็จะต้องทำ ไม่ใช่ คือเราจะต้องวาง dropper นะคะ หันหน้าข้างบนอย่างนี้ เสร็จแล้วตามด้วยกล่อง craft เนี่ย ทิ้งไว้ข้างบนใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็จะได้
ครับผม
custom crafter มานะคะแต่มันยัง
ครับเพิ่มมาครับ
craft ธนูไม่ได้นะคะมันก็อารมณ์เหมือนดาบนั่นแหละค่ะ
ใช่ครับทุกคน
ก็คือ
ใช่แล้ว
เราก็เข้าไปใช่ไหม
ทำเครื่องครับก่อน
ใช่ ทำเครื่อง craft ธนูโดยเฉพาะเลยค่ะทุกคน อย่างแรกเลยเราเอาอันนี้มานะคะ อะไรเนี่ย Fletching Table นะคะ ใส่ไว้ตรงกลาง แล้วตามด้วยบล็อกไม้เนี่ยสีขาวล้อมรอบสองข้างเลยนะคะ แล้วตามด้วยธนูแล้วก็ลูกธนูข้างล่างค่ะ นี่ก็จะได้กล่องธนูมา นี่ประมาณนี้เลย
เฮ้ยนี่ เรามาดูธนูอันแรกดีกว่าในปานนี่ดูของพี่นี่
ไหนก่อนที่จะดู
พี่แล้วมันโคตรจะ เนี่ยครับผมทำอย่างนี้เห็นปะ
อ่ะ ฮะ
อันนี้คือเป็นธนูเกี่ยวกับอันนี้ครับแล้วก็วางซ้ายชึบ
เฮ้ย
นี่มันคือธนู firework ปิ้ว
อุ้ย
เฮ้ย
ยิงแล้วเป็นภูเหรอ
เฮ้ยยิงแล้วเป็นผู้ใช่
อุ้ยสวย
มันไม่ damage ไหมลองยิงหมูดิ
ยิงพี่แซม
damage รู้สึก มันจะน้อยมากเลยนะ
อุ้ยเวลายิงมันจะติดคีย์เป็นดาวเลยอะทุกคน
ใช่แล้วเอ๊ะในปลาลองยิงพี่ที่พี่รู้โดนกี่ดอกโดนกี่นัด อันนั้นน้องปลายิงแบบสองอย่างนะยิงเพิ่งยิงโดนตัวกับไม่โดนตัวยิงโดนตัวก่อน ถ้ายิงโดนตัวมาสามหัวใจนะครับเดี๋ยวลองยิงไม่โดนตัวลองยิงลงพื้นดูพี่จะดูแบบโดนสะเก็ด ไม่ต้องยิงเพิ่งรอเลือดเต็มก่อนอ่ะลองดูอ่ะลองดู
อ่ะ ยิงไม่โดนตัว
ประมาณสองหัวใจถ้ายิงไม่โดนตัวมาสองหัวใจนะทุกคนเฮ้ยแต่ว่าแรงนะ
แสดงว่า
โดนก็ได้ไม่โดนก็ได้นี่ใช่ไหม
คือธนูเนี้ยไม่จำเป็นต้องแม่นขนาดนั้นนะคะ มันเป็นธนูที่แบบว่ายิงกระจายนะ คือสมมุติเราเล็งไม่ได้ไง
ใช่เรา <coughs> ข้างๆอ่ะข้างๆก็ตายทุกคนครับ
ใช่เห็นไหม
ลองแบบเสกตัวหนึ่งนี่
ปึ๊บ นู่นทุกคนเห็นหมูตรงนู้นไหม
ลองเสกหมูดูอ่ะ นี่ข้างหลังข้างๆนี่ข้างๆ
ปึ๊บ
โบ้ง เรายิงข้าเดี๋ยวก็โดนครับทุกคน
โอ้ย
มันแบบมันเป็น damage อะ
โดนอุ้ย
วะมันเป็นกระทุนกระจายทุกคนครับโคตรโกงเลยเห็นปะ
เอ้ยนี่ชอบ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 ไปทุกคนเราไปดูธนูอันต่อไปดีกว่าค่ะไปกัน
Let's go
ไปค่ะต่อไปก็จะเป็นธนูอันที่สองนะคะก็คือธนูน้ำแข็งนั่นเอง
ธนูธนูในแข่งนะคะทุกคน
ใช่แล้วค่ะวิธีคราฟง่ายๆเลย
แล้ว โอเค
อ่ะเอาธนูไว้ตรงนี้ตรงกลางนะคะแล้วตามด้วย แพ็กเกจน้ำแข็งนะคะ สองไอสามอันเสร็จแล้วตามด้วยน้ำแข็งธรรมดานะคะปึ๊บ
ผิดน้ำแข็งน้ำแข็งต้องเย็นกว่านี้
ฮะ
อันใหญ่อ่ะอันนี้นะอันนี้ส่งให้นั่นตัวละ
อ๋อน้ำแข็งอ๋อมันต้อง
มันเป็นต้องเป็นบลูไอ
blue ice นะคะทุกคนขอโทษด้วยนะคะ blue ice แล้วก็ตามด้วยไอซ์ธรรมดานี่ค่ะได้แล้วเรามาดูธนูกันว่าเป็นยังไง
แล้วน้ำแข็งบาง ใช่ แช่แข็งแน่เลยดูทรงเอ้ยโห
ปึ๊บ โอ้มันทำให้ slow ค่ะทุกคนเวลาเรายิงมันจะได้ยินเสียงด้วยนะคะ
เออ
นี่
มัน slow จริงเหรอนั่นลองยิงพี่ดิ เออว่ามันไม่ได้โดนมันเป็น stun เลยเว้ย
จริงเหรอ stun เลยเหรอ
ใช่มันแค่แข็งเลยใช่เห็นปะ
โห
ถ้าเราไม่กระโดดวิ่งอ่ะเราจะขยับไปได้งั้นลองน้อง
ต้องลงมานะ อ่ะถ้างั้นเดินเดินเดินธรรมดา เดินสิ
เนี่ยพี่ลองยิงน้องดิ
อ่ะ game mode survival อ่ะโห ขอ spawn point ขอ
มันเดินไม่ได้ ปะ
spawn point ก่อนนะคะโอเคมา
เบ้ง
โอ้ โอ้เดินไม่ได้จริงค่ะต้องกระโดดอ๋อเข้าใจละอย่างนี้นี่เองนะคะ
ลองกระโดดวิ่งดูมันเดินไม่ได้ stun ใช่ มันแรงมากเลยความคุณภาพมันนะ
โอ้ใช่ใช่ใช่โอ้ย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 พี่แซม
เบ้ง
น้องงอนพี่เล่า
เบ้ง ไปเราไปดูอันต่อไปดีกว่าทุกคน let's go
ต่อไปก็จะเป็นธนูอันที่3นะคะเป็นธนูคอรัสนั่นเองนะคะเป็นธนูสีม่วงนะเราจะมา craft ให้ดูนะคะว่า
ว้าว
craft ยังไงนะคะวางธนูไว้ตรงกลางอย่างนี้แล้วตามด้วย
อ่ะฮะ
Puppet Chorus Fruit นะคะที่ได้จากไอตัวสีม่วงๆนะคะโอเคเสร็จแล้วก็ Chorus Fruit นะคะเวลากินแล้วมันสามารถ warp ได้นะไหมครับนี่เป็นไงได้ธนูมาแล้วค่ะทุกคนได้คอรัส
เฮ้ยเอ้ยไฟเป็นสีม่วงด้วย
มา ดูเวลายิงปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บมันลอยไหม
เฮ้ย warp แล้วไงเมื่อกี้
ฮะ
นี่ warp อยู่ตัว
warp เหรออ๋อเวลายิงแล้ว warp เหรอ
มันแรงเกินอ่ะ
รอ
ไม่มัน warp บอกเดี๋ยวมันมาลองยิงพี่ดิ
ปุ๊บอ่ะหนึ่งสองสาม
มา เฮ้ย
โอ้
warp แล้ว
เวลายิงแล้ว warp ทุกคน
เหมือนมันกระเด็นอ่ะ
แบบ
จะตายแล้ว
นี่เนี่ย นี่เนี่ย
นี่ลองยิงน้องหน่อย
เอ้ยโดนแน่เลยไหนพี่แซม
ไม่ได้ปรับ game mode มาอันนึงปรับ game mode ผิด มา
คุณสมบัติธนูนี่คือโอ้โห โอ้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 ยอ้าวน้องว้าไปไหนเนี่ย
เฮ้ย มันจะมีโอกาสติดคีย์ด้วยโอกาสติด warp ไป warp ปึ๊บ
วับ
ไม่วับเลยวะ
โอ้ยตาย
มาตายเรียบร้อยไม่วับ
โอ้รู้สึกว่าตอนที่ยิงไปอ่ะมันธนูนี่มันมีคุณสมบัติอ่ะว้าวแล้ว
เฮ้ยไปไหนแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่ เอ้ย
ปึ๊บ
มาเนี่ยโอเคไปถ้างั้นเราไปดูธนูต่ออันต่อไปดีกว่าค่ะทุกคนไปกัน ต่อมาก็จะเป็นธนูอันไหนนะพี่แซมแล้วกล่องครับน้องอ่ะ พี่แซมไป
เนี่ย
ทุบใส่ใช่ไหม
ไม่ทุบเลย มันหมดอายุหมดอายุมันพังมันพัง
มาถ้างั้นเรามาทบทวนกันครับใหม่อีกรอบนึงนะคะ มีบล็อกไม้สีขาวอันไหนนะบล็อกไม้สีขาวอันนี้เสร็จแล้วตามด้วยธนู
อ๋อ
แล้วก็ลูกธนูนะคะ
ถ้าเรายิงกล่องค้าเว้ยมันจะหายไปป่ะ
แล้วพี่แซมจะยิงทำไมล่ะ
ไม่ไม่ไม่อยู่นี่กล่องค้าน้องอยู่นี่อันนี้น้องที่ขวาไม่ใช่ ปลาเมื่อกี้มันคือโบอยู่เมื่อกี้มันขึ้นอ่ะแต่น้องไม่ได้ใส่กล่องครับเลยโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อความแบบว่า
ทำไมเลย
ทำใหม่ก็ทำแบบนี้เลยค่ะวิธีคราฟง่ายๆนะคะนี่ได้แล้วมาเราจะมาคราฟธนูอันต่อไปดีกว่านะคะมาวิธีคราฟนะคะธนูอันต่อไปเนี่ยจะเป็นธนูเกี่ยวกับ honey bow นะคะเกี่ยวกับน้ำผึ้งนั่นเองนะเราจะมาดูว่าคุณสมบัติของธนูน้ำผึ้งเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ
พี่ว่าสโลว์แน่เลย
ใช่แต่อยากดูเอฟเฟกต์ไงว่ามันสวยขนาดไหนพี่แซมหยิบเอาเลยในกล่องละเอาน้องเอาแล้วกัน game mode
ใช่ไหมสโลว์ไหม
โอ้ slow เดี๋ยวลองเอาใหม่เอาใหม่1 2 3เอาใหม่
โอ้ชีราดอะ
โอ้ยอ๋อ ก็เหมือนไอ้นั้นอะ
ชีราด ธนูชีราด
อะไรนะรองเท้าอะไรสักอย่างดาบเหรอ
มันดาบอะ ดาบดาบดาบ
อ๋อดาบใช่ไหมเฮ้ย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  slow slow อ่ะ
ชีราดชีราด
เอ้ยอยา โอ้ยอยาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรายิงไงเดี๋ยวดูพี่แซมดิ นี่ไงมันซูมอ่ะพี่แซม game mode ให้หน่อย
อ่า โอ้ชีราดชีราด
เป็นไง เอ้ยสุชีราที่เจ็บไหมน้องลืมดู
เจ็บไม่เจ็บเลยแค่ไม่เจ็บแล้วครึ่งหัวใจไง
อ๋อ แสดงว่า ธนูนี้เอ๊ะธนูอะไรธนูนี้ก็คือทำให้ slow นะคะนั่นแหละนะนี่แหละหญิงพี่แซมนี่แหละถ้างั้นเรา
น่ารำคาญมากเลยเวลากระโดดอะ
ใช่ถ้างั้นเราไปดูธนูอันต่อไปดีกว่าค่ะไปกัน
ไปกัน
ค่ะต่อมาก็จะเป็นธนู glowstone นั่นเองนะคะวิธี craft ยังไงเรามาดูกัน อย่างแรกเลยนะคะวางธนูไว้ตรงกลางอย่างนี้แล้วตามด้วยบล็อก glowstone นะคะตรงนี้แล้วก็ glowstone dust อะไรสักอย่างนะคะวางไว้อย่างนี้ก็จะได้ธนู glowstone นั่นเองยาฮูเรามาดูกันว่ามันมีคุณสมบัติยังไงเฮ้ย ทำไมมันทำให้เราแสบตาเหรอวะ ให้โอ้ยอ๋อ
เฮ้ย หมอเรื่องแสง
ให้นี่เรืองแสงว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนะคะเวลาเรายิง mark ตอนกลางคืนเนาะอย่างเงี้ยเฮ้ยศัตรูอยู่ตรงนั้นเราเห็นชัดแล้วว่าศัตรูมันจะต้องมาจู่โจมเราแน่ๆอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
อยู่ตรงเรา
อย่านะออกไปออกไปนะเสร็จแล้วเราก็วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีศัตรูอยู่นั่นเองโอเคเรารู้แล้ว
<laughs> จุกจุกจุก
ศัตรูอยู่ตรงนี้นี่เองเข้าใจแล้วโอเคธนูมันมีประโยชน์อย่างนี้นี่เองเข้าใจละ เพื่ออะไร
ไม่รู้ไปตัวต่อไปครับผม
ไปกันเป็นธนูอันสุดท้ายนะคะ เป็นธนู special สำหรับเราวันนี้เลยนะคะ ก็คือ ธน
ธนู
ู
TNT
TNT Bow นั่นเอง เรามาดูกันนะคะ
ใช่แล้ว
วิธี craft มัน craft ยังไงนะคะวิธี craft ก็คือเอา TNT เนี่ย3อันมาวางไว้ข้างหน้าอย่างนี้ เสร็จแล้วตามด้วย gunpowder ไว้ข้างหลังอย่างนี้ ก็จะได้ธนู TNT Bow นั่นเองนะคะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
มัน
เวลา
เป็น creeper
ฮะ
มันเป็น creeper ธนู creeper
มันธนู creeper ได้ยังไง โอ้เวลายิงโดนสัตว์ต่างๆนานามันจะระเบิดแตกเป็นเสียงๆเลยนะคะ เรามาดูกันว่าเป็นยังไง
ไม่ต้องโดนสั่งก็ได้ป่ะโดนพื้นก็ได้
ไหนอะ โอ้ย อ๋อ มันปล่อย creeper ออกมานี่เอง อารมณ์เหมือนแบบปล่อย creeper ออกมา ขอยิงพี่แซมหน่อยยิงเลย
โอ้ย ผมก็สูงอ่ะ
<laughs> เป็นไงคะ เราฆ่าพี่แซมได้
มันตายเลย
รู้สึกว่าธนูนี้มันโหดมากๆเลยนะคะ ชอบมากเลย เวลายิงแล้วมันระเบิดนะคะ อย่างนี้ฆ่าพี่แซมให้ตายตรงนี้เลย ตรงนี้
เฮ้ย หมูบังหมูบัง
เอ้ย มานี่นะ เป็นไงบ้างคะ ธนูโหดไหม ดูดิ โห โคตรเอาอ่ะ ธนูเนี่ย
ตายละ
<laughs> นั่นแหละค่ะ เป็นไงบ้างคะ ชอบไหมคลิปนี้ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องราฟาเอลแล้วก็ช่องไซโคนด้วยนะคะ ไว้เจอคลิปหน้า เจอกันจ้า บ๊ายบาย อะไร
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ